สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูกระตั้วนะคะ วิชาประวัติศาสตร์นะคะ ครั้งที่แล้วนะคะที่เราเรียนด้วยกันที่โรงเรียนเนาะคุณครูได้แจกแพทเทิร์นหน้ากากแบบนี้ให้นักเรียนไป นะคะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยได้ออกแบบแล้วก็ระบายสีในชั่วโมงใช่ไหมคะแต่ว่านักเรียนทำไม่เสร็จคุณครูก็มอบหมายให้นักเรียนกลับไปทำเป็นการบ้านให้เสร็จนะคะ ทีนี้มาวันนี้ค่ะ อันนี้ให้ดูตัวอย่างก่อน อันนี้ของคุณครูนะคะ ที่คุณครูจะทำเป็นตัวอย่าง อันนี้ครูวาดแล้วก็ระบายสีแล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้วันนี้คุณครูจะมาสอนวิธีการตัดแล้วก็ประกอบนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันเลย ก่อนอื่นอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะหนึ่งเลยก็คือกรรไกรกรรไกรนะคะ สองกาว การตัดนะคะ นักเรียนต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ ถ้ามีผู้ปกครองอยู่นะคะ ก็ให้ผู้ปกครองช่วยตัดได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาตัดไปพร้อมกันเลยนะคะ ส่วนแรกนะคะ คุณครูจะตัด ส่วนแรกนะคะ คุณครูจะตัดเป็นส่วนหน้าก่อนเนาะส่วนหน้า เราตัดไปพร้อมกันเลยนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ แล้วก็เวลาตัดอย่าให้กินเส้นข้างในนะคะ อย่าให้กินเข้าไปเยอะไม่งั้นเดี๋ยวหน้าเราจะเบี้ยวนะคะ ตามรูปหน้าเลย แบบนี้ นะคะ เรียบร้อยส่วนที่หนึ่งคือส่วนใบหน้านะคะ เอาทับไปก่อนเอากระปุกกาวทับไว้ต่อไปส่วนที่สองคือหวดนะคะส่วนหวด ครูจะตัดหวดนะคะ ส่วนนี้ ส่วนนี้ตัดออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ฝั่งนี้สีขาวๆตรงที่ว่าติดกาวนะคะ เราก็เอาเว้นไว้ เอาไว้สำหรับติดกาว ต่อไปตัดส่วนสุดท้ายค่ะ ส่วนจมูก ส่วนที่เล็กที่สุดเนาะ อย่าตัดเข้าไปข้างในเส้นไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่สวย เรียบร้อยแล้ว ส่วนที่สาม มีทั้งหมด3ส่วนเนาะส่วนแรกใบหน้า แดง ส่วนที่สองเป็ หวด และส่วนที่3เป็นจมูก เอาขยะทิ้งให้เรียบร้อย ทีนี้เรามาดูค่ะ ส่วนหวดค่ะลูก ส่วนที่เป็นหวดนะคะ ส่วนนี้ ตรงที่ติดกาวเห็นไหมคะ ให้เด็กๆทากาวนะคะ แล้วก็ม้วนมาติด ฝั่งนี้ ติดฝั่งนี้ นะคะ มันจะได้เป็นหวดเนาะ คุณครูทำให้ดู รอยกาวยืด ระวังนะคะ อย่าให้กาวเลอะเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวกระดาษมันจะขาด ทากาว น้อยๆนะคะ ทากาวน้อยๆ ทากาวเสร็จแล้ว แล้วก็ม้วนค่ะ ม้วนให้มันเป็นกรวย แล้วก็ติด ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมด้านหลัง ติดให้เป็นกรวยแบบนี้เลย เสร็จแล้วพักไว้นะคะ ทีนี้มาดูส่วนจมูกค่ะ ส่วนจมูก ให้เราพับครึ่งตามรอยปะ เห็นไหมนักเรียนเห็นรอยปะไหมตรงกลางนี้ ให้เราพับครึ่งนะคะ เมื่อพับครึ่งแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย หน้าตาแบบนี้ เสร็จแล้วก็พับตรงสีขาวเข้าไปนะคะ สองข้างเลย แบบนี้ จะได้แบบนี้เห็นไหม ดูแบบนี้ แบบนี้เป็นลักษณะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ ทากาวนะคะ ตรงที่เป็นสีขาวที่เราพับเข้ามาเล็กๆ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็ทากาว เสร็จแล้วเราก็หยิบใบหน้าขึ้นมา แล้วเราก็กะระยะตรงจมูกได้เลยนะคะ เราอยากติดตรงไหนเนาะ นักเรียนต้องเล็งดีๆนะคะ เวลาติดมันไม่เท่ากัน ให้ผู้ปกครองช่วยก็ได้เนาะ ของคุณครูติดเรียบร้อยแล้ว เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะยื่นๆออกมาแบบนี้ นะ ต่อไปเราก็ทำการม้วนหน้ากากค่ะลูก ม้วนหน้ากากนี้ ม้วนให้เป็นกลวยอย่างนี้ แล้วเราก็สวมเข้าไปเอาหวดมาสวม เราต้องทากาวด้วยเนาะไม่งั้นมันไม่อยู่นะคะ แล้วก็ทากาวบริเวณหน้านะคะทากาวบริเวณหน้าผากตรงนี้ เล็กน้อยนะคะไม่ต้องทาเยอะ เสร็จแล้วเราก็ม้วนค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปติดในหวด ค่อนข้างยากนิดนึงเนาะให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ เล็งให้ตรงกลางด้วยนะลูกนะ แป๊บนึงนะครูทากาวน้อยไป เข้าไป ฝึกให้มันแน่นนิดนึงนะลูกนะ เรียบร้อยแล้วหน้ากากผีตาโขนของคุณครูนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าอยากให้เห็นชัดเจนเราก็หาขวดเล็กๆมาสวมไปในขวดเล็กๆมันก็จะเป็นแบบนี้รูปทรงนะคะ นี่นะคะหน้ากากผีตาโขนของเรานะคะ นักเรียนคนไหนที่ทำเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะแล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูได้เลยนะคะอย่าลืมพิมพ์ชื่อนามสกุลนะคะ อย่าลืมพิมพ์ชื่อกับนามสกุลมาให้คุณครูด้วยเนาะคุณ ครูจะได้ให้คะแนนถูก เด็กๆไปลองทำกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ใบงานนะคะ ก็ให้ทักไลน์ส่วนตัวมาใครอยากได้ใหม่นะคะ เดี๋ยววันอังคารคุณครูจัดไว้ให้ สำหรับวันนี้ ได้หน้ากากผีตาโขน นะคะ เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะ สำหรับวันนี้จบการเรียนเพียงเท่านี้เนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย